โห
แต่เจ้าตัว
อันนี้แหล่งเหล็กเลยป้าเนี่ย
หลังนะทำผิดมาไง ตกใจกลัวนะก็คือเพิ่งจะเสพยามา
อื้อหือ
นั่นไง
นะ
นั่นไง
ก็เลยเร่งเครื่องรถเนี่ยฝ่าด่านหลบหนีไปทางอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแต่ทีเนี้ยช่วงนี้รถมันติดคนมันเดินทางเยอะนะ
อย่างเยอะ อย่างเยอะ แล้วก็ เอามาสี่อัน
ก็ เรียกว่าตัดสินใจเลี้ยวหักหลบเข้าไปในซอยดีกว่าเพื่อจะได้หลุดนะจากการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยขับตามเผอิญเลี้ยวเข้าไปเจอซอยตันคุณ
โอเค
พอไปต่อไม่ได้
พอเจอซอยตันเสร็จปุ๊บเอายังไงนะทิ้งรถทิ้งลูกทิ้งเมีย
ไอไอ
ทิ้งทุกอย่าง
ไอ
วิ่งหนีเข้าพงหญ้าไปเลย
เอ็นเอ็น
ฟังเสียง
เหลืออีกสามอันครับผม
แม่หนีไม่ได้มันติดแล้วไงคนเข้ารู้
เออ เออ เอ้ย ยังเจอเหล็กอีกอะ
คนขับวิ่งหนีเข้าป่าแล้วทิ้งลูกเมีย
เฮ้ย
มันไม่ไปข้างหน้า
ของดีเลยนะเนี่ย
อันนี้ไม่ผิด
ทุกคน
ได้
ของดีเลยเจอเหมืองเจอเหล็กด้วยเนี่ย
นี่นะฮะก็เรียกว่าจากการตรวจสอบนะครับที่สุดแล้วสามี
โอ้โห เจอเหล็ก
อืม
ตั้งแต่ไม่ทันไรนี่
รู้ชื่อเสียงเรียงนามแล้วใช่ไหม
รู้แล้วตามมาให้แล้วนะคะสามีคนนี้เนี่ยอายุสี่สิบแปดปี
ของดีอ่ะ
ครับ
ชื่อเนี่ยก็คือนายประสาทพร
อืม
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วเป็นทั้งคนขายแล้วก็เป็นทั้งคนเสพ
ครับ
เคยถูกตำรวจสภ.มวกเหล็กจับกุมคดียาเสพติดมาแล้วด้วยแล้วก็ยังมีหมายจับติดตัวด้วยนะตำรวจได้ติดตามตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม อืม
ครับ
กลับมาก็นอนเย็นสวดอีกชุดใหญ่เลยนะจะทิ้งฉันกับลูกอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม ร้องไห้เลยเห็นภาพว่า มันมีคน
นะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะได้อยู่
อืม
ที่ไหนเนาะ
เออ
เรื่องของ การนะการดำเนินคดีอะไรกันว่าไปคุณผู้ชมช่วงนี้หลายพื้นที่นะนะองค์กรต่างๆนะ
อ่านี่เยี่ยมเลย
ภาครัฐเอกชนก็จะมีงานเลี้ยงปีใหม่ ก็เอาแล้วแต่คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ว่ากันไปก็เข้าใจว่าช่วงเทศกาลก็อาจจะมีเรื่องของแอลกอฮอล์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นโพสต์ที่ทัวร์ก็ลงข่าวเลยเหมือนกันว่ามันเหมาะสมไหมคุณจะต้องแยกแยะกันหน่อยหรือเปล่านะครับงานปาร์ตี้ปีใหม่นะที่มีภาพปรากฏออกมาโอ้
อืม ขุด ขุด ขุด
อุ้ย
ขุด
นี่คือในวอร์ดโรงพยาบาลเลยเหรอหรือว่าเป็นคอนเทนต์หรือมันยังไง
ขุด
หรือบางคนตอนแรกบอกเขาแต่งตัวในธีมอาชีพหรือเปล่า
ขุด ขุด
นั่นสิสงสัยเหมือนกัน
ใช่ไหม เออ
เพราะเพราะถ้าเกิดว่าอันนี้นะคือถ้าดูตามภาพแล้วถ้าใช่จริงๆอะนะ
ขุด ขุด
เป็นนางพยาบาลจริงๆแล้วจัดในโรงพยาบาลจริงๆมันเหมาะสมไหมล่ะคุณผู้ชมมีคำตอบแล้ว
อืม และเชื่อว่าทุกคนก็ต้องคิดต่อว่าเอ้ยถ้าเกิดพยาบาลเขาเขาเขาดื่มหรือเขามึนเมาขึ้นมาอะไรเงี้ยเกิดเขามาแทงใส่น้ำเกลือให้คุณเงี้ย
ดีใจ แล้วรับผิด
เออถูกปะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่
หรือเขามาฉีดยาให้คุณฉีดยาติดเตียงอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ใช่ไง
มันคือความปลอดภัยของคนไข้ในความดูแลของคุณด้วยนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยมันก็เลยทัวร์ลงในคุณผู้ชมนะว่ามันมีเรื่องของการไปเอาแอลกอฮอล์เอา อะไรก็แล้วแต่นะ
อืม
เก๊กฮวยมีฟองหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
อ่า
ไปดื่มไปกินกันในวอร์ดโรงพยาบาลได้ยังไงนะครับไม่มีใครห้ามกันเลยเหรอใช่ไหมแล้วก็ยังเป็นการถ่ายลงโซเชียลด้วย ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตเลยว่าอันเนี้ยระบุเอาไว้เลย แคปชั่นนะว่าเป็นเหมือนกับปาร์ตี้ปีใหม่แล้วก็มีการแลกของขวัญอะไรกันด้วยนะ อันนี้มันก็มีเรื่องของกฎหมายอยู่นี่นะที่มันจะต้องไปเข้าข่ายความผิดใช่ไหมครับพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทีเนี้ยเขาจะไม่รู้เลยเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะ
เอากล่องมาด้วย
เขาเขาเขาทำไมถึงมา
สองกล่อง
กันแบบเนี้ย
ก็ถึงเวลาที่
สองกล่องพอเอามาติดกันปุ๊บ
งานถึงเวลา ไม่ใช่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
นะ
อย่างนั้นเปล่าล่ะ
ใช่ไหม
นี่
คือของเจ้าของโพสต์เขาชี้แจงนะเขาชี้แจงบอกว่าเนี่ยเป็นการจับของขวัญตามชื่อซึ่งได้ตัวลอลิง
เยี่ยมเลย ขอสลีปก่อน
ว่าก็คือเนี่ยเป็นธีมของขวัญว่าให้หาของที่มีตัวลอลิงมาจับ
เยี่ยม ได้มาแล้ว อืม ได้บ้านไหม <laughs> ได้บ้านแล้วทุกคน
แล้วเป็นอะไรอ่ะเหล้าเนี่ยเหรอ เออ
เออถูกไหม
เออก็บอกว่า
โอ้โหสิบสาม
นี่แหละไม่ได้ตั้งใจจะมาดื่มในสถานพยาบาลเลย
เออ เอาสมมติ
มันมีธีม
เอาแต่สมมติผมจับได้ของคุณคุณเอาคุณเอาเอ่อแอลกอฮอล์มาจับ
เออ
ก็ไม่ต้องเปิด มาดื่มก็ได้นี่นาก็เอาไปดื่มที่บ้าน มันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การกำหนดธีมของขวัญปัญหาอยู่ที่การเปิด
อืม
ถ้าเกิดพอเด็กมันได้
ดื่มแล้ว
อ่ะแกะของขวัญออกมาแล้วเห็นว่าอ่ะมันเป็นสิ่งนี้แกะออกมาดูอ่ะไม่ว่ากันไม่ใช่แกะใส่แก้วแล้วดื่มแล้ว
คือแบบ ถ้าผมได้เหล็กมาปุ๊บใช่ไหม
ไม่ต้อง
อ้าวล่าสุดคุณผู้ชมทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงนะครับว่าตอนนี้ก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ผมคราฟได้ เกือบทุกอย่างที่เป็นเหล็กเลย เพราะว่าเหล็กเยอะมากเนี่ยเห็นไหมทุกคน
ถ้ามีความผิดจริงจะลงโทษตามระเบียบราชการ
ได้มาสามแล้ว
ยืนยันทางโรงพยาบาลมีนโยบายในการห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการแล้วก็จะเข้มงวดไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
อ๋อผมนึกออกแล้ว ผมจะเอาไปทำ
ค่ะ
ขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนะสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเช่นเดียวกันให้ย้ายทุกคนในพื้นที่หน้าที่อื่นไม่ให้ดูแลผู้ป่วยนี่ไง
เป็น อะไรดีนะ ผมจะเอาไปทำ
ไม่ได้หรอก
เออไม่ได้หรอก
เป็น
ใช
นะ
่
จะมาล้างผงล้างแผลยังไม่ได้เลย
ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเกิดคุณเมาแอขนาดนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลถ้าผิดจริงก็จะเอาผิดทั้งทางกฎหมายแล้วก็ทางวินัยต่อไปยืนยันพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและไม่ส่งเสริมนะครับ
อ่ะแล้วจะคราฟชุดเกราะเหล็กทำไมอ่ะ ผมสงสัยอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูตามแบบข้อกำหนดกฎหมายเลยนะคุณผู้ชมนะอย่างร้านขายยา
แล้วก็ ผมต้องไปหาไม้มาก่อน
แนะนำดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้
อ๋อ
คือถ้าถ้าเกิดว่าเข้าใจว่าในช่วงแบบเทศกาลแบบนี้แบบเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะเนาะ
เอ้ย
ครับ
เราอยากจะไปฉลองอยากจะไปปาร์ตี้อยากมันได้แต่มันอยู่ที่ว่า
เอ๊ะ
เวลานั้นอะ
เจอเหล็กอีกแล้วอ่ะทุกคน
สถาน มันเหมาะสมหรือเปล่าและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเข้าเวรอยู่ด้วยอะ
ครับ
เป็นที่ไม่เหมาะสมเลย
อืม
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ไง
เอาแต่ว่าก็ไม่อยากให้คนที่ตั้งใจทำงานนะหรือว่าเสีย
อืม เยี่ยม
เออ
สละทำงานช่วงนี้ต้องเสียกำลังใจไปด้วยนะเพราะว่าแน่นอนช่วงหยุดยาวอะไรแบบนี้ก็จะมีคุณพยาบาลคุณหมอนะหรือว่าแม้แต่คุณตำรวจอย่างเงี้ยที่ยังคงต้องทำงานหนักนะครับ
ใช่ ใช่ มีพวกเราด้วยนะ
ผมไม่รู้ใคร
เออ
วกกลับมาเรื่องนี้
ไม่ถ้าเกิดว่าถ้าเราคิดว่าทุกอาชีพสามารถฉลองกันได้หมดที่เราก็นั่งอ่านข่าวด้วยแล้วก็แบบยิ้มไปด้วยแล้วสิแต่ไม่ได้ไงมันไม่
ไม่เขาก็เอาเวลาอื่นที่ไม่มีรายการไงเขาก็จัดกันอยู่
เออ อ่ะได้ถ้าเกิดว่าไม่มีรายการนะ
ใช่ไหมเอออ่ะ
เออ นะคะ
ไปดูต่อ
ไปดูต่ออันนี้ก็อะไรเนี่ยหัวจะปวดนักท่องเที่ยวคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ
เล่นพิเรนคุณผู้ชมมาจุดพลุแล้วเป็นพลุขนาดใหญ่เลยนะจุดอยู่กลางถนนแล้วแล้วพลุน่ะเหมือนกับว่ามันก็โป้งป้างขึ้นมาระเบิดตุ้มตามจนผู้คนที่เขามาเดินเที่ยวอ่ะวิ่งหนีตายกัน
ระเบิดตูมตามปารังซีซาดาก้า
กระจายไปกระจายนักท่องเที่ยวด้วยนะ
อ๋อ
แล้วมีคนตะโกนบอกตายแล้วตายแล้วเกิดเหตุเพลิงไหม้เพลิงไหม้ไป ดูภาพที่น่าหวาดเสียวนี้กันหน่อยค่ะ
อุ้ย เกือบไอ้นี่แล้วอะขวานอะ
คุณผู้ชม
กลับนะ กลับด้าน
กลับด้านความหมายก็คือแทนที่จะหันขวาไปบอกรู้ว่าขึ้นฟ้า
มันมันมันหันมาทางร้านขายของอ่ะ
เออมันก็
มันผิดด้านอ่ะ อุ้ยแล้วมันอันตรายมากนะทำเป็นเล่นไปคือผู้คนวิ่งหนีตายกันอ่ะ คือกล้องวงจรปิดอะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นอ่ะมันมีชายต่างชาติอะสักลายเต็มตัวเลยจุดพลุอยู่ที่หน้าบาร์แต่วาง กลับด้านกันอ่ะคือพลุมันระเบิดหน้าบาร์แล้วก็เกิดระเบิดรุนแรงจนสะเก็ดไฟมันกระเด็นกระจายอยู่กลางถนนทำให้นักท่องเที่ยวเอ่ยพ่อค้าแม่ค้าเอ่ยที่อยู่ในละแวกนั้นอ่ะเห็นไหม วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงคือนอกจากนี้สะเก็ดไฟเนี่ยไปโดนร้านขายของด้วยนะจนเพลิงเนี่ยมันลุกไหม้สินค้าแล้วสินค้าแต่ละอย่างอ่ะเอาจริงมันเป็นเชื้อเพลิงนะ
คุณผู้ชมดูพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งผ้าเอ่ยพลาสติกเอ่ยใช่ไหมฮะ
ใช่
ติดไฟทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวมีอีกมุมนึงใช่ไหมคะทีมงาน
เออ
มีกล้องอีกมุมนึงเนาะอันเนี้ยอุ้ยอันนี้อันนี้ดูน่ากลัวมาก
เออ
เนี่ยเดี๋ยวดูนะบันทึกภาพพนักงานส่งเสียงร้อง
ครับ
แล้วก็วิ่งหนีกันหลบเข้าไปในร้าน เหตุการณ์นี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวถูกสะเก็ดพลุเนี่ยบาดเจ็บไปหลายคน
อืม
แล้วก็มีสินค้าตามร้านเนี่ยมันถูกเพลิงไหม้ไปหลายรายการ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางซอยบัวขาวเมืองพัทยาโอ้แล้วอุ้ยนั่น ไปหน้าบาร์ด้วยนะคะเมื่อช่วงเที่ยงคืนเศษของวันที่
อ่า
ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาอุ้ย
อ่า โอ้โห
น่ากลัว
อืมแล้วแล้วด้วยความแรงนะแล้วก็ขนาดของพลุเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นวงกว้างเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แค่อยู่ตรงหน้าบาร์อย่างเดียวหน้าร้านขายของอย่างเดียวแต่ที่ที่เราเห็นที่เขาหลบเข้าไปข้างในมันก็เป็นร้านนวดด้วยนะ
ใช่ไง
ใช่ไหมที่เขามีพนักงานมานั่งหน้าร้านใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นเตียงนวดเลยก็แล้วแต่เหมือนมีสงครามอะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
เออหลังเกิดเหตุถามว่าชาวต่างชาติที่จุดพลุอยู่ไหนก็หลบหนีไปแล้วไปทางเส้นพัทยากลางนะครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูนะในจุดที่มันจุดกันพนักงานก็เขาเล่าบอกว่าคืนวันคริสต์มาสเลยโอ้โห
เยี่ยม จะได้ปลูกต้นไม้แล้ว
วันคริสต์มาส
ได้ยินเสียงคนจุดพลุใกล้หน้าร้านก็เข้าใจแหละอาจเฉลิมฉลองจะจุดพลุแต่เผอิญสะเก็ดพลุเนี่ยมันตกกระเด็นมาหน้าร้านเท่านั้นแหละทุกคนโอ้โห
หนีหนี
ร้อง กรีดร้องกันนะแล้วก็วิ่งหนีก็คือข้าวของในร้านเนี่ยถูกสะเก็ดไฟไหม้ไปด้วยนะครับแล้วเขาบอกคนจุดเนี่ยเป็นชาวต่างชาติสักลายแล้วก็เนี่ยฮะ ถือกลับด้านวางกลับด้าน
ค่ะ
อืมผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะที่สภ.เมืองพัทยาขอให้ตำรวจจับกุมติดตามนะชาวต่างชาติตัวดีรายนี้มาดำเนินคดีครับ
โอ้บางทีอะเนาะ
อืม อย่างผู้ที่คิดจะจุดพลุนะครับ พวกพลุตะไลหรือว่าที่เป็นดอกไม้เพลิงทั้งหลายเนี่ยพวกอะไรมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเพลิงไหม้นะครับซึ่งความผิดฐานนี้ทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยประมาทมีอัตราโทษนะครับ ถ้าผู้จะเกิดผิดปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงต่อความผิดตรงหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเสนอตัดโทษให้ผู้ก่อเหตุนะครับ
จริงๆแล้วการจุดพลุอะไรนี่ต้องขออนุญาตด้วยนะอยู่ดีๆจะมาจุดโป้งป้างที่บ้านไม่ได้ เออค่ะ
คุณผู้ชมถามมานะ
ค่ะ
เรื่องของ
อ๋อไม่ต้องใช้จอบด้วย
อะไรมาบ้างไหมคุณวิว
มีมีมีคือเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอขายข่าวนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวช่วงช่วงหน้าจะได้ตามเพราะว่ามันมีกระแสข่าวลือทั้งวันเลยคุณผู้ชมบอกว่าเบิร์ดอะเบิร์ดไปไม่ได้ หายตัวไปไหน บางกระแสก็บอกว่าโดนกระทืบไปแล้วโดนอุ้มไปแล้วอะไรเงี้ย ทีมข่าวของเราอัปเดตมาให้แล้วว่าตกลงหายตัวไปอยู่ที่ไหน
มีคำตอบ
มีคำตอบแต่เดี๋ยวให้เสนอช่วงหน้านะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของบรรยากาศการเดินทางเนาะเพราะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้โอ้โหแน่นการเดินทางกลับบ้าน
คุณผู้ชมขอบอกก่อนเลยในฐานะคนเชียงใหม่เชียงใหม่เต็มแล้วนะครับเชียงใหม่เต็มแล้วจริงๆน่าจะมายืนยัน
แน่นตลอดทั้งวันค่ะ ค่ะช่วงหน้าค่ะ
ถ่านอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ ถ่าน
ช็อปรับปีใหม่ที่บิ๊กซีถึงสามสิบธันวาคมนี้ที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันทีสองร้อยแปดสิบบาท เนสกาแฟ
ตรงนั้นน่าจะพอได้นะ
และกาซอยนมถั่วเหลืองราคาสมาชิกห้าสิบหกบาท
เนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่บิ๊กซีแลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based
เอ้ยเกือบตาย ทุกคนเกือบตายเลยอะ ถ้าไม่เป็นเพราะ มีดินอยู่ล่ะ คือแบบตายเลยอะ โห ต้องกินแตงโมเยอะมากอะ
ลิขสิทธิ์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ถึงหน้าจอคุณรับชมได้ทั่วโลกแบบต่อเนื่องไม่มีสะดุดทั้งละครใหม่ที่กำลัง
เออ
on air และละครเดิมที่คุณคิดถึงรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงเต็มถึงทุกอารมณ์ไม่พลาดการติดตามดาราคนโปรดอีกต่อไปต้องที่บักกะบูอินเตอร์เท่านั้น
อืม
สมัครสมาชิกวันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใคร
อ่ะนี่เยี่ยม
หรือติดตามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่แฟนเพจบักกะบูอินเตอร์
ตรงนี้ปลูกต้นไม้ไม่น่าจะได้
พี่หล่อมาครับงั้นขออนุญาตเสนอ
แต่ว่าผมเห็นเหล็กตรงนั้นอีกอะ
สิบล้านยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้เวลาลงไปแล้ว
อาทิตย์นี้บ่ายโมงตรงทางช่อง เจ็ด เอช ดี
ครีมกันแดดเอเน่สั่ง
ถ้ามองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นทุกคน แต่ผมมองเห็นก็คือมองเห็น
ช็อปกันแล้วที่บัคกะบูช็อปช็อปออนไลน์คนชอบช็อปถูกทางช้อปปี้
สกอตอี ซีใหม่เสิร์ฟความสุขล้ำค่ามอบสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ถึง ห้ามกราคม สองพันห้า
เยี่ยมเลย ได้ถ่านมาแค่นิดเดียวเอง ทุกคนผมได้ถ่านมาแค่นิดเดียว มีเลสโตนด้วยเหรอ ถ้าผมลองไปเดินบนเลสโตน โอ้โห จะเป็นแสงแบบนี้เลยเหรอ อ่า
คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เนี่ย
กินแตงโมก่อน
มันมีคนเยอะอะเราก็มาเตือนภัยกันจริงๆแล้วมีสองเหตุการณ์ติดเลยไม่ว่าจะเป็นที่เกิดขึ้นกับเด็กอายุแปดขวบเด็กเล็กนะแล้วก็มีแบบของที่อายุสิบเอ็ดปีเล่าให้ฟังได้
เอ้ย เฮ้ย มีลาวาด้วย
เหตุการณ์ แม่คนนี้เขาออกมาเตือนภัยเขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยอายุแปดขวบใช่ไหมถูกผู้ชายปริศนาคนนี้
โอ้โห
ที่เขียนว่าโรคจิตสีแดงเนี่ย
ครับ
มานะคือขี่รถเข้ามาก่อนแล้วก็มาจอดอ่าจอดรถจักรยานยนต์ก็คือลักษณะเหมือนเป็นแบบเป็นเป็น
อีอ่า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 
ตึกอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็
อ่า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 เอ้ย
จอดรถ ชายคนนี้ก็จะเดินเข้าไปข้างใน
เพชร
เดินเข้าไปข้างในแล้วไปเจอกับเด็กอายุแปดขวบคนหนึ่งทำเป็นไปถามทางเด็ก
อยู่ข้างล่างลาวา จริงหรือเปล่า
เออทำเป็นแบบไม่รู้จักทาง แล้วเขาเข้าไปในตึกอะไรไม่รู้ไม่ใช่คนนอกนะ
เอ้ย
ก็อาจจะไม่ได้มีคีย์การ์ดหรือ
อ่า
ไม่ได้มีระบบอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อะไรยังไงหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นเป็นตึกที่อาศัยอะเนาะ
นี่ น่า
อ่าอ่าอ่าแล้วพอ
นู่น
พอเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมไปถามทางแล้วก็นี่อ่าภาพ
อ้าว โย
เปิดมาละเจอละเจอเหยื่อละ
เออ
เสร็จปุ๊บหนูหนูมานี่หน่อยหนูขอถามทางหน่อยมาคุยกันหน่อย
ลาวา ลาวา
ครับ
จับเด็กเนี่ยอุ้มขึ้นมานั่งที่ตัก พอโอบกอดโอบกอดแล้วลวนลามไหมจับไปที่หน้าอกของน้อง
คุณ
เอ้
ทุกวันนี้คือเด็กก็ยังแบบ
ย
เด็กช็อก
ได้เวลา
ผวาอยู่เลยอ่ะ
ช็อกเลยเป็นไข้ขึ้นเลย
ได้เวลาสักท
เออ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วนะฮะก็
ีสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า
นะ
ก็ไป
ทิ้งเอาไว้
แต่แม่อะ
ไม่เลิศเลยนะฮ่าฮ่า
คือพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยนะฮะน้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ใช่
เด็กก็
ถอนการติดตั้งแม่ง
สติ จังหวะที่ชายคนนี้เผลอนะ